วิวสวยมากเลย เพื่อนมาหานะครับ
เออค่ะ
อันนี้อันนี้เพื่อนที่อยู่วังเวียงนะครับหลักห้าสิบสองเวียงจันทร์
เออ
เวียงจันทร์ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอ hang out กันนิดนึงก่อน
อ้าวแล้วนี่ล่ะคุณ
นี่นะครับเราจะนั่งเรือหางยาวกลับไปที่ที่โรงแรมนะครับ
ใหม่นะ ใหม่ข้ามไปทางจังนะมันอยู่ลุ่มมันน้อยนึง
เรือกำลังออกแล้วนะครับ ดูบรรยากาศ อันนี้จะเน้นแต่ธรรมชาตินะครับที่วังเวียงธรรมชาติสวย
อ๋อนี่ไงแต่ฝั่งที่ร้อน ร้อน
เออ ฮัลโหล <laughs> วิววิวดีมากเลยนะ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา ที่ลาวนี่คือธรรมชาติมันยังดีอยู่นะครับทุกคน เออ ชอบชอบ ไม่ต้อง จะ <laughs> พ่อแซงไปแล้ว มีเด็กน้อยเล่นน้ำด้วย ได้ปลาบ่ ลอดสะพาน แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า อากาศโคตรดีดู ผู้ร่วมชะตากรรมก็ตามมาข้างหลัง
อ้อเหรอ
<laughs> พ่อตามมาข้างหลัง วิวโคตรสวย ถึงที่พักแล้ว ถึงที่พักแล้ว
ถึงที่พักแล้วค่ะ
ถึงที่พักแล้ว เออ ไอ้ยา
ถึงที่พักแล้วค่ะ
เอาไม่ใช่พักนี่เหรอ
นี่ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมว่าชีมาร์ครีสอร์ทนะครับ ที่วังเวียงนะครับ สบายดี
Welcome ค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำอัญชัน
เช็ด เช็ด ดูบรรยากาศโรงแรม และสระน้ำแล้วก็เป็นริมน้ำ ดูวิว มาเลยเราจะพามาชมห้องนะครับ โรงแรมอะไรนะ
อ่าทีทีมาร์ครีสอร์ท
มา
ห้องนี้ห้อง Royal Suite
Royal Suite ใช่ อันนี้ก็พาดูห้องน้ำก่อน เข้ามานี่ก็ห้องน้ำนะครับ ก็ทั่วไปก็จะมีอ่าง อ่างน้ำ ปึ๊บเข้ามาดูห้องนอนก่อน อันนี้ก็เป็นห้องนอน ชา ห้องนอนประมาณหกฟุต แล้วมีทีวีนะครับ ถ้าเปิดออกมาก็จะเห็นวิว ดู ดูวิวซะก่อน วิวสวยมากดู
โอ้ยระเบียงกว้างเนาะ
เออระเบียงกว้างมาก นี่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 
เปิดไฟเลย
<laughs>
ไม่
อันนี้ก็เป็นห้องกินข้าวนะครับ ก็ประมาณสี่คน ปึ๊บมาฝั่งนี้ก็จะมีตู้เย็นใหญ่ ไมโครวงไมโครเวฟชากระบงกาแฟ ซิงค์ แก้วเกิลครบนะครับ อืมอันนี้มานี่มานี่ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับครับ
พี่เป็กต้องเสียบก่อนปะ
อ๋อต้องเสียบการ์ด ก็มีห้องน้ำแล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ดูหนังฟังเพลง ดูทีวงทีวี กิจกรรม เออ ได้วิว ภูเขาสระว่ายน้ำเดี๋ยว สวยมาก ก็ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
ก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่สองห้อง แล้วก็จะมีโซฟานั่งดูหนัง โต๊ะกินข้าว แล้วก็ห้องนอน นะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ ก็มีตู้เสื้อผงเสื้อผ้า ตอนนี้นะครับเรามาถ้ำปูคำนะครับ หรือว่าบูรกุลหนึ่งนะครับ คนเยอะมาก ออกจากโรงแรมเรามาถึงที่นี่ประมาณ สี่สิบนาที สี่สิบนาทีนี่แปดกิโลเองนะ อ๋อ ซื้อปี้ก่อน ซื้อตั๋วก่อน
ซื้อปี้ค่ะซื้อ
ซื้อปี้
ใช่ละ
อ่า
คนละใบ
พี่ขอบคุณครับ นี่ได้ปี้แล้ว ได้ตั๋วแล้ว เรากำลังเดินเข้าไปแล้วนะครับ รอชมดูนะครับ เขาบอกว่าครั้งหนึ่งมาวังเวียงต้องมานะครับ
เนี่ยเหรอ
สมาชิกเรามาด้วยกันเจ็ดคนนะครับ แต่ว่ามาที่นี่อยู่แค่สี่คน
อีกสามคนเตรียมตัวไป พักผ่อนไว้ลุยคืนนี้
เล่นของเล่นเหรอฮะ
โอเค
หรือว่าแอลกอฮอล์กินเหล้า
กินเหล้า เนี่ยเหรอ เล่นแค่นี้
ใช่ เรื่องแค่นี้
นี่ไง แค่นี้หนูจะไป
โอ้
สระสกปรกเออจะ
คนเยอะขนาดนี้
ห้อย
คนเยอะเกิน คนเยอะมากเลยอะ ตอนแรกว่าจะมาเล่นนะ แต่ว่าเห็นคนเยอะแล้วไม่กล้าเล่นละ แต่น้ำใสมากเลย ดู บางคนก็ขึ้นไปตรงนู้นแล้วกระโดดลงมานะครับ
นี่ก็เล่นนั่นกันนะ
แล้วก็มีร้านนั่งชิลอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้ น่าจะเย็นสบาย ปลาก็มี
ครับผมครับ
ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ ดู มันก็ยาวไปถึงนู่น ตอนแรกว่าจะมาเล่นน้ำแต่ว่าไม่เล่นแล้ว เห็นคนเยอะเกิน ปะ คนเยอะเกิน ปะ เราได้เห็นแล้ว เป็นไง ว้าวไหม เที่ยวที่นี่นะ ก็ส่วนมากก็คนไทย เกาหลี จีน นะครับ แต่จีนก็ไม่ค่อยเยอะนะ
อ่าเราจะว่าแต่ว่าเกาหลี
ส่วนมากเกาหลี แล้วก็มีฝรั่งนิดหน่อย
ฝรั่งนิดหน่อย
ฝรั่งนิดหน่อยนะครับ
ไปเล่นอะไรนะ
ทะละ ฮะ
PARAMOTER
อ๋อ เราจะไปเล่นPARAMOTERต่อนะครับ ไปวัดความเสียวกันสักหน่อย เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับทุกคน โอ้ได้คิวพรุ่งนี้เช้า เราก็เลยขี้เกียจตื่น นะครับ ดู คนเล่นเยอะมาก ดู ดูบอลลูน สวยมากครับทุกคน เรากำลังจะขึ้นPARAMOTERนะครับ นี่ขึ้นกับคุณพ่อนะครับ ขึ้นเป็นคู่ ก็รอดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายวิวข้างบนให้ดูนะครับ
ไว้ที่หนูน่ะ
พ่อเคยขึ้นมาก่อนไหม
ไม่เคย ไม่อันตรายเนาะ
<laughs> โอเค
นักบินคนไทยนะ
นักบินคนไทยโอ้นั้นปลอดภัยแน่นอน
สวัสดีครับนักบินครับ
สวัสดีครับ
น้ำน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบนะครับ
อ่าสี่สิบเอ้ยเจ็ดสิบสี่
จริงเหรอลูก เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบ เก้าสิบ
ครับ
จริงแล้วแปดสิบเก้าก็ได้
น้ำหนักก็เก็บได้ ครับแปดสิบสี่นะ ได้ครับแต่เราต้องปรับ G นักบินต้องรู้ก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเขามา
อืม อ๋อ
อ๋อ
ลงมาเขาจะปรับ
ครับ
G ให้เรา
แต่นี่เกินแล้วนี่ร้อยยี่สองคน
สองคนเออไม่ครับคนละลำ คนละล
อ๋อเอา
<laughs> หนึ่งลำหนึ่งลำแพ็กเกจอ่าหนึ่งคนร้อยยี่สิบ
คนละลำ อ่า มันให้เล่นลำละหนึ่งคน
อันนี้ไหมลูกเอานี้ไหม
แล้วก็มีนักบินหนึ่งคนก็เป็นสองคนนะครับ ตอนแรกนึกว่าเล่นกับคุณพ่อได้ สื่อสารกันผิด <laughs> มีคนกำลังมาจอดแล้ว
ไม่แต่ขาเราไม่ต้องนั่นแล้วนี่
เออ มันมีที่นี่บาง โอ้โห เท่มาก
ได้คนเดียว
นี่นะครับ คุณพ่อเป็นหน่วยกล้าตายก่อนนะครับ <laughs> โอ้ ข้างหลังสวยมาก
ไปเปลี่ยนหมวกพี่ตึงเลย เดี๋ยวพี่ตึงขึ้นก่อนก็ได้มั้ง
อย่าอย่า ไม่เอาแว่นเหรอ
เย้ ไม่มีแว่นนะดิ
โอ้
แบ็คลูกเขาเรียกไปขึ้นทางนู้น
อ๋อ พร้อมขึ้นแล้วนะครับ <laughs>
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we Started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
นี่เรากำลังจะลงแล้วนะครับ
Take your time, makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch,
ไอ้ยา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 
kiss ya.
โอ้เราลงจอดแล้วนะครับลูก ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยา โอเค
สวยสวยมาก
เออ สาวๆขึ้นแล้วครับ เออ
ประเทศ
โอเค นี่เราก็เล่นเครื่องร่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เครื่องร่อนเหรอ
<laughs> ก็เล่น PARAMOTER เสร็จแล้ว
เครื่องร่อนมันจะต้องแบบไอ้เหมือนเหมือนไอ้
ต่อต่อลำเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเหรียญนะครับ
ร้อยสี่สิบ
ก็ประมาณสี่ห้าพันบาทมั้ง คิดว่า
ใช่
ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวเรารอสาวๆเล่นกันเสร็จก่อน อีเยออีเยอ เป็นไงมั่ง <laughs> ฮะ สนุกไหม
สนุกดี
พ่อบอกว่าเธอต้องสั่นแน่
เออ
<laughs> สั่นนะ
หลับตาตอนขึ้นลงอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
พี่หญิงเป็นไงมั่ง
กลัว
กลัว ตอนแรกนะตื่นเต้นกลัว
อ๋อ
ไม่แล้วคือน้ำตาไหลพรากอ่ะ
เดินใกล้กันหน่อย
แล้วแล้วพี่อ่ะต้องถ่ายตอนเล็กอยู่ข้างๆใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าคอยแบบว่าได้จะได้ครบสามนะอะไรเงี้ยเออแล้วค
ก็ อ๋อ
<laughs>
อยแบบหามุมกล้องให้คนข้างหลังหน่อย
โอเค ก็แปลว่าสนุกนะคุ้มนะ
สนุก
สนุก
เอาอีก
ไอ้สนุกอ่ะ
เออ
เอาไว้วันหลังเอาอีกไปเชียงใหม่ที่เชียงใหม่
สนุก
โอเค
ต่อ
ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาเล่นนะครับ บอกเลยว่าวิวข้างบนสวยมากๆเป็ดเสร็จแล้วเราเล่น
เห็นเนี่ยพี่กล้องไงพี่เดี๋ยวให้เห็น
เราเล่นไปสี่
สี่ สี่คน
สี่สี่คน สี่คนก็คนหนึ่งประมาณ
ห้าพันสี่พันเก้า
ห้าพันสี่พันเก้าอ่ะ สี่พันเก้าก็ตีไปเป็นห้าพันแล้วกัน ก็ประมาณสองหมื่น อืมสองหมื่นแต่มันก็
คุ้ม
คุ้มซื้อวิวอะนะ นี่ถ้าใครจะมาก็ตามนี้เลย ข้างบน จองล่วงหน้าได้นะครับ ถ้าไม่จองล่วงหน้าเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เล่นเพราะว่าคนจองมันเยอะ
เพราะคนจอง
ดูดิ คนมารอเล่น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต่อก่อน ยังไงก็รอดูนะครับ ว่าเราจะไปกินร้านไหนไปเรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปกินข้าว นี่ร้านก็ริมแม่น้ำนะครับ บรรยากาศดีมาก แผนวิวให้ดู บาร์บีคิว
พ่อเสือร้องไห้กินได้ไหม
สั่งมาสองชุดบาร์บีคิว
ทานได้ไหมคะ
เสือร้องไห้มันเหนียวหน่อยนะ
อันนี้เป็นหมูป่ะพี่
เสือร้องไห้คือเนื้อหรือ หมูเหรอคะ หมูหรือวัว
อ๋อ เป็นเนื้อวัว ไม่รู้น่ากินมาก
อืมเออได้อยู่ ดุกเอาเบียร์ป่ะเอาเบียร์อะไร ลาวอะไรวะ
อ่า
เบียร์ลาเบียร์
ขอบคุณ
มา
ลาวโกเบียร์
ค่ะ
ชิมก่อน
เบียร์ลาวโก
อันนี้เป็นบาร์บีคิวเนื้อ
เหล้า เป๊กกี้หนูเอาเหล้าหรือไวน์
เอาไวน์ครับ
เอาไวน์
ไว้
พ่อเหล้า เหล้า เหล้าโซดา ถูกก็เหล้าโซดาแต่โซดาเขาต้องแช่เย็นอยู่
อืม
เป็นไง
อืมรสชาติได้อยู่นะรสชาติดีนะ
ก็สั่ง สั่งได้
โจ๊กมาก่อน ไม่เชื่อใจ
อืม
หิวน้ำ
นี่ก็กินทีละชิ้นก็เลยนะ
ค่ะ อันนี้ซอส อันนี้ซอสกับมะเขือเทศ
อืม สับปะรดฉ่ำมาก
มีหัวหมูอย่างเงี้ยเหรอ นี่เนี่ยเหรอ
อันนี้สลัดลาวนะครับดูหน้าตาจะประมาณนี้
เออเฮ้ยมีของ
ไม่ใช่ซีซ่าสลัดหรอ
ไม่สลัดลาว
หรอเดี๋ยวลองคนให้
อืม นั่นแหละ
แต่ว่าไม่อยากกินมะเขือเทศ
นี่ไข่เจียว บรอกโคลีผัดกุ้ง
มึงเอาไหม
กระดูกหมู เสือร้องไห้ ฉ่ำมาก เอะ
ก็กินไม่ได้
เอาะหลาม
เข้มไปป่ะ
คนละ
เข้มไป เข้มไป เออนี่ก็เข้มไปเรื่อยไปเรื่อย
นี่แต่เบียร์ลาวอร่อยมาก ตัวนี้นะฮะ
เอาโซดา เอาอะไรปอดที่แกซื้ออะ
ปอด
อ๋อ
ปอดอะปอดย่างอะ
ปอดทอดทอดปอดย่างเฮ้ยอร่อยนะอร่อย
โอ้โห
เอาน้ำสลัดเพิ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนครับ อ่าโอเค ตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านอาหารที่ไหนนะ
เจเดอร์
ขอบใจเด้อ แต่ก็มีเพื่อนมาหานะครับ เพื่อน อันนี้อันนี้เพื่อนที่อยู่วังเวียงนะครับ
เออค่ะ ค่ะ
เป็น เพื่อนที่ทำร้านอาหาร
ครัวสีฟ้า
ถ้ำนางฟ้าขวดสีฟ้านะครับ
อ่า
อันนี้เป็นเล่มาจากบ้านหลักห้าสิบ
อ่า
ห้าสิบสอง
สอง
เวียงจันทน์
อ๋อ
เออ
เวียงจันทร์ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขอ
แล้วเดี๋ยว
ตักเขากันนิดนึงก่อนอ๋ออ๋อ
อ้าวแล้วนี่ล่ะ คุณ อันนี้มาจากจังหวัดอะไรถามดู
อันนี้มาจากไหนครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากกาญจนบุรี
อ๋อ
อ๋อ เดินทางมาไกลไหมครับ
โอ้พอสมควร
อ๋อ
ฮะ
ผ่านอะไรมาบ้างอย่างเช่นผ่านร้อนผ่านหนาวผ่าน
บ่อยากเว้า
หลายวัน
เออ โอเค เดี๋ยวเราขอเมาส์มอยกันก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ